สวัสดีค่ะ แม่วัชรีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เปิดคลิปมาก็คืออยู่บนถนนสายเอเชียนะคะ อ่ากำลังจะขึ้นเหนือกันค่ะ เป็นทริปนี้จะเป็นทริปอ่าไปหาคุณยายนะคะ ที่จังหวัดพะเยานะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ กำลัง จะต้องแวะ อันนี้จะเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ คิดว่า แวะร้านข้าว ร้านข้าวหมกหมกเนื้อนะคะ เพราะว่าร้านนี้คุณพ่อชอบแล้วก็ได้ได้พาทุกคนมาทานแล้วก็ เออ ถูกปากนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สามที่เรา จะแวะนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้าน ข้าวหมกค่ะ ค่ะ ก็เมื่อกี้นี้นะคะ ได้แวะร้านข้าวหมกเนื้อที่เคยทาน แต่เขาปิดค่ะ ก็เลย แม่จะมาเล่าให้ฟัง ก็เลยไปเข้าร้านข้างๆ ซึ่งทุกทีร้านข้างๆ เนี่ย ก็คือเราจะจำชื่อ เพราะเขามีชื่อชัดเจน แล้วก็มีป้ายบอกมาชัดเจน เป็นร้านที่แบบ ถ้าเข้าไปนั่งก็น่านั่งอะค่ะ ตกแต่งแบบสไตล์แบบอิสลามเลยล่ะค่ะ ก็ขายข้าวหมกเนื้อเมนูอาหารเขาเยอะมากนะคะ มีทั้งข้าวหมกแพะมี สารพัดเลยค่ะ มัสมั่นไก่มัสมั่นเนื้อนะคะ เนื้อข้าวหมกเขาเนี่ยมีทั้งเนื้อแดดหมก นะคะอ่าเนื้อเปื่อยหมกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยเข้าร้านนั้น เพราะว่าร้านที่เรามาเคยมาทานแล้วติดใจอ่ะก็คือเขาปิด จะด้วยเหตุผลประการใดแม่ก็ไม่ทราบนะคะ ก็เลยลองเข้าไปทานก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะมีรูปให้ในคลิปนะคะ รูปอาหารให้ในคลิป แต่ว่าที่แม่ไม่ได้ถ่ายคลิปในร้านก็เพราะว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังนะคะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะไม่งั้นเสียงเพลงมันจะเข้าไปในคลิปเนาะแต่ว่ามีรูปให้ดูก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะ ก็คือแค่ อาหารไม่ถูกปาก แต่อาจจะถูกปากคนอื่นนะคะ แต่ว่าแค่ไม่ถูกปากกับครอบครัวเราแค่นั้นเอง เพราะว่ารสชาติของอาหาร มันไม่ มันเทียบกับร้านนั้นไม่ได้อะค่ะ ร้านที่เราจะมาตั้งใจจะมากินไม่ได้อะค่ะ ก็ ก็เล่าให้เล่าสู่กันฟังค่ะ เอาสนุกสนุกเนาะ แล้วก็จะมีรูปที่ว่าแล้วเดี๋ยวตามตามไปตามกันไปตลอดเส้นทางนะคะ แม่อาจจะถ่ายคลิปนี้น่าจะไม่เกินสิบนาทีอะค่ะ ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ ในในจุดที่เราแวะ ต่างๆนะคะ แล้วมาดูกันว่าเราจะถึงพะเยากี่โมงนะคะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ แวะอีกแล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะอยู่แถวนี้ที่ไหนคะป้า
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี ก็แวะซื้อปลาช่อนปลาสลิดฝากคุณยายนะคะ ปลาช่อนขายยังไงคะป้า
สองร้อยยี่สิบจ้ะ
สองร้อยยี่สิบโลนึง
เหมือนกันจ้ะโล
แล้วก็ปลาสลิดนะคะเหมือนกัน
ก็เหมือนกันจ้ะ
เท่ากันเหรอ
เท่ากัน
ปลาสลิดตัวใหญ่ไหมมีไข่ไหม
ไม่มีไข่ถ้ามีไข่มันจะสองร้อยแปดสิบอะ
หรอ
ไม่ได้มาขายมันแพงไง
อ๋อ ก็พอดีเจอคุณป้าข้างทางนะคะ ก็เลยลงมา อันนี้ป้าทำเองหรือเปล่าคะ หรือรับมา
รับเขา
รับเขามาขาย
อร่อยทุกวัน ไม่ใช่เจ็บมาก
อืม ป้าห่อให้หนูดีๆนะ หนูเอาอย่างละครึ่งได้ไหม
ได้จ้ะ
ค่ะ
ราคาเดียวกัน
อ๋อ ราคาเดียวกันนะคะ เพราะว่าคุณแม่อยู่คนเดียว คนเงิน
เอาเอาเท่าไหร่คะ
เอา เอากลางๆอะค่ะ ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่ เอาแวะนะคะ ข้างทางก่อนถึงป้ายวัดไซ ค่ะ แวะซื้อปลาฝากคุณยายนะคะ แวะปั๊มกันตลอดทางนะคะ กาแฟ เอสเปรสโซ่หวานน้อย ของโปรดคุณพ่อ ไปค่ะ เดินทางกันต่อ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราถึงเถินแล้วนะคะ เข้าสู่จังหวัดลำปางแล้วค่ะ อยากเห็นอยากให้เห็นวิวภูเขาเพราะว่ามาวันนี้ ระหว่างทางสวยงามนะคะ เขาสวยท้องฟ้าสวยนะคะ ตอนนี้อาจจะ มืดครึ้มนิดนึงเพราะว่าฝนเหมือนจะมานะคะ แต่ว่าตอนนี้ สวยค่ะกำลังเข้าสบปราบ ค่ะ ให้ดูกันแค่นี้นะคะ อยากให้ดูท้องฟ้าอยากให้ดูวิวภูเขาค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีว่าจะถึงพะเยากี่โมงนะคะ เดินทางกันมา โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองจังหวัดลำปางนะคะ ก็ ที่เข้ามาในตัวเมืองเนี่ย ก็เพราะว่าเราต้องวนหา ของกินนะคะ เพื่อที่จะซื้อของกินไว้บนรถ ตอนนี้คุณพ่อจะไปร้านโปรดที่เมื่อก่อนเราอยู่ลำปางเราเคยทานอะนะคะ ก็ เดี๋ยวลองดูค่ะว่าเราจะเจอไหมค่ะว่าจะ กินแห้วหรือเปล่านะคะเพราะว่าเราจะไม่เราจะไม่ค้างอยู่ลำปางค่ะเพราะว่าวันนี้เป้าหมายเราอยู่จังหวัดพะเยานะคะตอนนี้เวลาหกโมงแล้วหกโมงเย็นแล้ว ก็หาซื้อของกินค่ะตอนนี้ถึงอยู่ตรงหน้าหอนาฬิกาจังหวัดลำปางนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปตามล่า หาของกินเมืองเมืองที่คุณพ่อกินได้นะคะ โอเค ถึงแล้วค่ะ ร้านป้าน้อยสรุปเราตามหาร้านเจอนะคะคุณพ่อรีบลงไปซื้อเพราะว่ามันหกโมงแล้วค่ะมันเริ่มมืดแล้วตามปกติเนี่ยร้านเนี้ยก็คือเป็นร้าน ที่ลูกสาวชอบนะคะเพราะว่าลูกสาวชอบทานแหนบอ่องอ นะคะตอนนี้คุณพ่อไปไม่รู้คุณพ่อจะทานอะไรเป็นบ้าง นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะทีนี้คุณพ่อก็กำลังไปดู ค่ะเพราะว่าเรา เราต้อง ได้ไหมคุณพ่อ
ไม่ได้ ไม่มี
ไส้อั่วก็ได้
ไส้อั่วไหมกินบนรถไหม
ไส้อั่วเนี่ยอร่อย
อันนี้อันนี้มันเหลือแหนบอย่างพ่องเจ้า
เหลือในป่ากันแน่
กินส้มหมกเอาไหม
อ่าอะไรนะ
แหนมหมูอ่ะแหนมหมูอ่ะ
แหนมอร่อยค่ะแหนม
อ่า
เออทุกทีก็จะกินจิ้นส้มหมก
หมูไม่มีแล้ว
อ่าหมูหมู เอาจิ้นส้มหมกก็ได้เจ้า
ไม่กินไส้อั่วป่ะ
อ่าเอาไส้อั่ว
สิบค่ะ เจ็ดสิบค่ะของเท่าไหร่คะ เอาอะไรมั่งเอ่ย
เอาเอาจิ้นส้มหมกเจ้า แล้วก็เอาไส้อั่วไข่จะได้เจ้า
แหนมหนึ่งห่อเล็กใช่ไหม
ไส้อั่วไข่จะได้เจ้า
ทีละสองห้าค่ะ เอาเช้าหน่ะพี่
เอาไส้อั่วสองขีด
ก็กินได้แต่แหนมอย่างเดียว
อ่าแหนมแหนมสองห่อนะเจ้า
ค่ะแกะเลยใช่ไหม สี่ถุงแล้วค่ะ
พวกน้ำพริก พวกน้ำพริกกว่ามีแล้วเจ้า
มีน้ำพริกกระแดงน้ำพริกข่าและน้ำพริกอ่องพริกหนุ่ม
น้ำพริก น้ำพริกข่าใส่ปลาร้าป่ะไอ้ยใส่ปลาป่ะ
เอา
ไม่มีค่ะน้ำพริกข่าคือข่าป่น อร่อยค่ะหอม
พอเอาไหม
อ่า
เอาน้ำพริก
เอาอะไรบ้างคะแหนม
ไม่ไม่มีไม่มีสัตว์น้ำนะครับไม่มี
มีแหนมสองห่อแหนม
แหนมไร้มันเนาะไม่มีอะไรเลย
ปลาไม่มีอะไร
ข่าล้วนสอง
มันมีมันมีมันมีกี่อย่างคะมีไร้มันกับไม่ไร้มันเหรอ
มีมัน
แพ้แต่
อ่ะเอาอย่างละห่อ
ไม่มีค่ะไม่ใส่เลยมันเยอะอะไรอีกคะ
เออ เจ้าแล้วก็
แกะเลยนะครับผมแกะเลย
เอาแกะใส่ถุงให้เนาะ
หาแกะใส่ถุงให้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปพะเยา จะทานบนรถมันจะได้ไม่เสียเวลา
หนึ่งร้อย แหนมเอาไหมไป คุณค่ะ
แล้วก็ไส้อั่วสองขีดค่ะ สองขีดนี่ไง
ข้าวเหนียวครึ่งโลครับ ใช่
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเป็นร้านประจำนะคะ
ใช่ร้านป้าน้อยป่ะ
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นร้านเนี่ยเราตามหาเจอนะคะ วันนี้เราไม่ผิดหวัง
ย้อนสอนค่ะน้อยไปอยู่กรุงเทพ
อ๋อครับอ่าไป
ตอนนี้ก็ แม่ค้ากำลังหั่นไส้อั่วให้เราอยู่นะคะ ค่ะ ก็คงจะทานแห้งๆ ทานบนรถ
เมื่อก่อนผมเปิดร้านอยู่เนี่ยอยู่ตรงหน้าวัดสินชัยเนี่ย
เจ็ดปีแล้วไป
โอ้เปิดร้านอาหารอยู่
ไปซื้อบ้าน ไปอยู่ไปอยู่บ้านนู่น เขาขายไปแล้ว เอาไหม
มี
เป็นบ้านไม้สักหลังใหญ่ๆนะครับตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไง
อ๋อที่ติดป้ายขายใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนผมเปิดร้านอยู่ตรงนี้
อยากได้แต่ไม่มีตังค์
ผมอะ
<laughs>
ผมอยากซื้อแต่ผมไม่มี งานทางนี้แล้วไงผมไปทำที่กรุงเทพแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนเช่าเหรอคะ
ครับ
เขาเห็นติดป้ายขายอยู่
อืม
บรรยากาศดีมากเลย
ครับ
เราไม่มีปัญญาเราก็เช่าเขาต่อไป ค่าครึ่งโล
ข้าวครึ่งโลไม่ต้องรัดครับเดี๋ยวทานบนรถเลย อันนี้ด้วยแม่ป้อนนะ
ค่ะ เราได้อาหารทานบนรถแล้วนะคะ ก็คือเราไม่อยากเสียเวลานั่งร้านนะคะ เพราะเราเป้าหมายเราอยู่จังหวัดพะเยาเราก็อยากจะถึงพะเยาให้ให้เร็วที่สุดนะคะ ก็ผิดหวังเล็กๆค่ะ แต่ก็ดีใจที่เจอร้านนะคะ เพราะว่าจริงๆคุณพ่ออยากทาน นมนมย่างอะค่ะ นมหมูย่าง เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะ ร้านเนี้ยค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยชื่อว่าร้านป้าน้อยเนาะเราก็จะรู้จักกันในชื่อร้านป้าน้อย มีหน้าแม่พูดเหนือกับเขาถ้าเห็นในคลิปนะคะ เขาเขาไม่ค่อยตอบเป็นภาษาเหนือเนาะเราก็เขินเอ่อเพราะว่าป้าน้อยย้อนสอนไปอยู่กรุงเทพค่ะ ได้หลายปีแล้ว แล้วก็คนที่ขายก็ปรากฏว่าไม่ใช่คนเหนือค่ะ ก็คือมาขายแทนนะคะ เราก็ไม่ได้คุณแม่อยากได้แหนบอ่องอก็ไม่ได้ คุณพ่ออยากได้ อ่า
พวงนม
พวงนมค่ะ พวงนมหมูย่าง เพราะว่าเมื่อก่อนสมัยป้าน้อยอยู่เนี่ย มันจะมีไงคะ ค่ะ แล้ว อยากจะให้ดูทำไมถึงเล่าเรื่องนี้บนรถนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะผ่านร้านอาหาร ร้านเก่าของแม่นะคะ ครัวบางกอกริมน้ำก็อยากจะถ่ายถ่ายไว้ ตอนนี้เรากำลังผ่านริมแม่น้ำวังนะคะ ก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอะนะคะ จากสะพานส้ม อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่านสะพานส้ม จากสะพานส้มเนี่ยแหละค่ะ เลยไปก็จะมีร้านหมูกระทะ ก็ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะเราจะดูไปพร้อมๆกันเนาะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวจากร้านหมูกระทะก็จะเป็นร้านเก่าที่คุณพ่อกับแม่เคย ได้มาเปิดร้านอาหารอยู่ที่นี่นะคะ เคยคิดว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แต่ก็มีเหตุให้กลับกรุงเทพนะคะ ร้านครัวบางกอกริมน้ำเป็นตำนานไปแล้วค่ะ ก็มาพอมาผ่านก็คิดถึงนะคะ ทุกครั้งก็จะจะดูเพราะว่าความประทับใจความ เป็นมืออาชีพหรือไม่มืออาชีพทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดอ่าร้านริมน้ำหมูกระทะยังอยู่นะคะอยู่มาเนิ่นนาน ค่ะคุณพ่อไม่ต้องเปิดก็ได้ค่ะถ่ายจากบนรถก็ได้ถ่ายจากบนรถนี่เลยและฝั่งนี้ก็เป็น ฝั่งนี้ด้านนี้เป็นวัดสิงห์ชัยนะคะซึ่งน้องชายคนเล็กเคยมาบวชอยู่ที่นี่เจอแล้วค่ะนี่ค่ะก็เป็นกลายเป็นบ้านร้างไปแล้วนะคะร้านครัวบางกอกริมน้ำเขาก็ประกาศขายนะคะ ค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็คือ ให้ดูบรรยากาศเนาะมันมีความหลังเนาะของแม่อยู่ที่นี่ไว้โอกาสดีๆแม่แม่วัชรีมีเรื่องเล่าก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะไปค่ะตอนนี้เราไปเดินทางต่อค่ะ ดูว่าจะถึงพะเยากี่โมงนะคะ ถึงแล้วค่ะขณะนี้เป็นถึงพะเยาแล้วนะคะขณะนี้เป็นเวลา สองทุ่ม ก็ ถึงพะเยาโดยสวัสดิภาพค่ะ ก็เดี๋ยวจะแวะทานข้าวนะคะแวะทานข้าวเนี่ยก็มองไม่ไม่เห็นกวานแล้วนะคะ เพราะว่า ค่ะอากาศดีดีเย็นสบายนะคะ ค่ะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแม่จะเข้าไปทานอาหาร ซึ่ง เราถึงเป้าเอ่อทานอาหารในซอยเนี้ยค่ะซอยข้างๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทานอาหารแล้วก็แม่อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปในร้านอาหารนะคะ ก็จะมีรูปประกอบนะคะ ให้ดูแล้วกันนะคะรูปอาหารนะคะก็แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบอกแล้วก็ ถึงโรงแรมก็จะมาปิดคลิปนะคะก็ตอนนี้มันอาจจะไม่เห็นวิวกว้านอะไรเท่าไหร่นะคะ ค่ะก็ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้แม่ออกจากร้านอาหารแล้วนะคะทานข้าวเสร็จแล้วก็มาถึงที่พักแล้วค่ะ พรุ่งนี้นะคะถึงจะไปเจอคุณยายเพราะว่ามาถึงก็มืดแล้วแล้วก็ก็เลยคิดว่า เราเข้าที่พักก่อนจะได้ไม่ต้องกวนคุณยายนะคะ ก็โอเคค่ะเป็นห้อง Family โรงแรมเอบิทค่ะก็ มีลูกชายน่าจะคลิปนี้ลูกชายน่าจะเป็นพระเอกของช่องนะคะแล้วก็พี่ส้มโอจะเป็นนางเอกของช่องค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามติดกันว่าเราจะไปไหนต่อนะคะติดตามทริปทริปขึ้นเหนือเยี่ยมคุณยายนะคะ อี พี สองพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ แม่ขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ